ันนี้กำลังกำลังเหนื่อยนั่งพักก่ะได้นิ้วเดียวอิดแล้วอ่ะแล้วไม่ได้จะได้เป็นกิโลนี่ไม่จะเอาป๊อบแอบๆหน่อยนิ้วๆแล้วจะหิวเพ้อๆกันหน่อยน้อยๆเลาก็เก็บแยะแยะแยะแล้วก็ร้อนเปื่อละเมอแล้วนี่ อิด่นอนนอนเก็บนอนเก็บก็มีเพราะมันอิดมันเยอะมินมินมินเอ้ามีนน้ำพวกมากิน โนวกตอกกอยฮันอนล,อบนอนอลอมบดอีนั่งเปิดละมือเอ้ยยงนี่ก็แกง้งแล้มนัง่งอยู่กระตี่เก็บลูกก็เป็นเจีอีแงมก็ เวองแหวงเหลืองไปด้วยถ้าคนอื่นเพื่อมาเก็บเพื่อมาเก็บหมดเอาเก็บได้เป็นวันสองวันหมหมดสักเต้อเก็บข้ามยงข้ามย่างอิดเลยนาะมันจะเส้นสน่อยนะเก็บเนะี่ยยกก้นขึ้นกับยกก้นลง แกนพ่องบ่ไหวลูกลูกบ่ขึ้นโห้ยแกนลูกบ่ขึ้นก็แกนញองกระต้มเนี่ยเฮ้ยขอแกนโอ้ยย้านแหนมไปทางไหนปุ้มโอ้ย หายขึ้นมาหาผลแล้วไม่จะมีเมจ๊งแบบเจ๊งง่ายๆนั่นกว่าจะได้เกียนสองเกียนเกียนสองเกียนกำพุกกำพุกมันตัวอทอดแฉกันมาเลย เก็บโอ้ยอยูง่เง้ยมันจะตมข้าพเจ้าไปจนถึงไหนเนี่ยแม่คนเดียวทุกวัน <c oughs> เดือนีใหม่เราจะไปแอลแบ้านนะ่ะปีด <c oughs> แกนเออเห็นเลยแน่นอนทอดเท็ด พอแทดไปเลยเลยมันมีปเละมีเยอะแยะ ยน่ากันสองกันสมกันสี่อ่ะเก็บไปเรื่อยๆเดินแนบไปเรื่อยๆแกนเอาคคกข้าวต้องยอมเปื้อนหมดเลยเพราะว่าต้องใส่เตียวแบบแนำบะข้าวอ่ะกันยุงครบ ต้องมีแยกกันยุงด้วยนะยุงนี่นมันมันตึงจะโคบเขาติกๆมามีไผ่มนแตนเลือดให้มันนี่มันเลยดูแต่งจะโคบเขอาอยนั่งแล้วลูก เพิ่อละเมื่อลูกบ่ขึ้นเด้อหนูเยอะเหลือเกินกำลังได้แต่อ,อีอยู่เราต้องเอาสักประมาณสองกิโลขึ้นมาถึงสองกิโลบ่ปีกบ้านเนาะ 嗯，嗯嗯嗯。